ใหญ่นะ เอออยากได้ลูกใหญ่แม่ อ๋อโอเค เดี๋ยวลูกเล็กขอใส่ส้มตำเนาะ
ความสำเร็จได้เพราะว่าลูกมือมาช่วยกันทุกคนเลย
เอาประมาณกี่นาทีอะ ค่ะ
กะว่าจะตื่นตีสามวันนี้เลทไปตีสี่กว่าโอ้ตกใจเลย กลัวไม่ทัน แต่มาลูกมือก็รออยู่แล้วดีใจว่าโอ้เขามาช่วยได้นวดแป้งได้อะไรได้อะไรทำทำทำไปก็โอเค
ทำอาหารอะไรคะนี้
วันนี้เป็นอาหารพิเศษคือเจ้านายของพี่ท่าน เอ่อจะทำบุญหา หาพ่อของท่านน่ะ
ค่ะ
ครบรอบวันตายคุณพ่อกับคุณแม่ของท่านท่านจะทำทุกปี ธรรมดาท่านจะไปทำที่ อินเดียทุกปีแต่ปีนี้มันมีโควิดมีอะไรอ่ะท่านก็เลยนึกถึง
ค่ะ
นึกถึงพวกเราด้วยสันติอโศกเนาะท่านก็คงคิดอยากจะทำ ธรรมดาท่านก็ทำที่วัดซิกวัดนามธารี และท่านก็นึกถึงที่นี่ด้วยปีนี้ท่านโอนเงินมาให้ห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ให้ทำ แล้วก็เลยได้
ค่ะ
ได้ทำแกงโชเลปูลีข้าวมาทุปยาต
นี่นี่ทำมาจากแป้งอะไรคะป้า
แป้งจับแป้งสาลีกับแป้ง ข้าวสาลี
แป้งสาลี
แป้งสาลีหมายถึงแป้งหมี่สาลีแป้งหมี่ตาว่าวผสมกับแป้ง ข้าวสาลี
ค่ะ
แป้งจัปาตีนะมันจะมีของมันต่างหาก เอาผสมกันแล้วก็นวด ให้มัน
ค่ะ
คลายตัวสักสองสามชั่วโมงแล้วค่อยมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ทอด
ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ลงทอด
กิน อ่า กินกับแกงแกงโชเล
แกง แกงโชเระ
ค่ะ ส่วนมากจะกินกับโชเลหรือแกงมันฝรั่ง มีกรรมวิธีก็คือมีมีขิงมีหอม
ค่ะ
มีผักชีมีมะเขือเทศ ผสมกัน
ค่ะ
อย่างละ เท่าไหร่ก็ เหมือนกับว่ากะเอาในถั่วกี่โลกี่โลเนี่ยผสมกันแล้วก็ปั่นปั่นให้ละเอียดแล้วก็มาลวนกับกระทะให้มันแห้งให้มันหอมเหมือนคั่วให้มันหอมได้ที่ก่อน แล้วค่อยต้มถั่วแล้วก็เอามาผสมในนี้
ค่ะ
แล้วก็เจียวหอมเอ่อต่างหากอีกมาใส่ด้วย
เจียวหอม
แล้วผสมกันค่ะ
ค่ะ
องค์ประกอบของมันก็ถึงจะเป็นออกมาเป็นสีแกงแบบนี้เป็นเนื้อแกงแบบนี้ ต้องเป็นอาหารอันนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ เมนูวันนี้
เอ่อข้าวมธุปายาส
โอ้โฮ นี่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลย <chuckles>
อ่า ใช่ค่ะ ข้าวมธุปายาส
เพิ่งเคยมาได้เห็นที่นี่เอง
ภาษาอินเดียบอกว่าคีส
ชีส
ค่ะคีส
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นของมงคลเหมือนกัน
ค่ะ
คีสเป็นเป็นที่ของประกอบนี่มันหลากหลาย
ค่ะ
อ่ามีอัลมอนด์มีเอ่อวอลนัทมีที่นี่ใช้มะพร้าวเพราะว่าที่นี่ไม่ฉันนมอันนี้แหละก็เอาน้ำผึ้ง
อ๋อ น้ำ
อืมแล้วก็มีกระวานเขียวแล้วก็มีน้ำเอ่อเคียวล่า
ค่ะ ค่ะ
หอมเริ่มต้นจากข้าวไปหุงข้าวก่อนหุงข้าวให้มันสุกก่อนแล้วเอามามาต้มอีกทีหนึ่งให้มันนุ่มให้มันนุ่มแล้วค่อยใส่น้ำนมน้ำนมน้ำนมนี่เราเคี่ยวไปก่อนตามหลักเราเคี่ยวไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
เคี่ยวนมพอมันข้นเสร็จแล้วค่อยเอาข้าวนี่ลงไปใส่นมแล้วก็คนค่ะคือขั้นตอนมันต้องเป็นเคี่ยวนมหรือเคี่ยวกะทิไปก่อนหอมอันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีผลไม้ส้มโอลำไย
ค่ะ
ลองกองมะพร้าวมะเพร้าวก็มีหมดมีหลายอย่างอยู่
ค่ะ
อ่าได้หลายอย่างขอบคุณทุกทุกคนเลยสำหรับสิกขามาศทุกๆรุ่นทุกๆรุ่นนะ
ค่ะ
ทุกๆรุ่นเลย
ค่ะ
<laughs> มีคุณค่าต่อชีวิตของทุกคนที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ที่จะได้มาพึ่งพาอาศัยนะคะ <laughs>